สรุปผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ญาญ่าไอซ์ซึคว้านักแสดงนำยอดเยี่ยม สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม วท และบริษัท True for You Station จำกัด True for You ช่อง ยี่สิบสี่ จัดงานประกาศรางวัล สุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด Season Change Season Change ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรในวงการภาพยนตร์ไทย และเผยแพร่ชื่อเสียงภาพยนตร์ไทย ที่ได้รับรางวัลให้สาธารณชนรับทราบถึงคุณภาพในการผลิตและการสร้างสรรค์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล และเพื่อเผยแพร่กิจกรรมทางศิลปะและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ในปีนี้นอกจากจะมีรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลต่างๆทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาจากภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมด สี่สิบแปด เรื่องและรางวัลพิเศษอีก สาม รางวัลได้แก่สุพรรณหงส์เกียรติยศ Lifetime Achievement Award ภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม Best Cultural Promotion Film และภาพยนตร์ไทยยอดนิยม Most Popular Thai Film โดยในปีนี้จัดขึ้นณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัล แกรนด์เธียเตอร์ชั้น หก พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอน รางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศได้แก่ นครวีรประวัติ รางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม ได้แก่ บุพเพสันนิวาสสอง โดยบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัด รางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยมได้แก่ เฟื่อน โดยบริษัทฮีทฮอยฟิล์มจำกัด รางวัลผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่ อสมาพรสมัครพันธ์ จากบลูอเกน รางวัลผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ พัชระจิราธิวัฒน์ จาก โอ เอ็ม จี รักจังหวะ ผิดจังหวะ รางวัลเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม ได้แก่ บุพเพสันนิวาสสอง โดยกันตนาแอนิเมชั่นสตูดิโอ ฮิวแมนฟาร์ม วี เอฟ เอ็กซ์ สตูดิโอ ริฟสตูดิโอ เซเรียลสตูดิโอ และดาร์กอาร์มี่สตูดิโอ รางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม ได้แก่ พี่นาคสาม โดยทัตลีจารุจุฑารัตน์ รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ได้แก่ มายาพิศวง โดยอาทิตย์ธีรกิติวัฒน์รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมได้แก่ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยพัชระเลิศไกรและกฤตวลีเสนีตันติกุล รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมได้แก่ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยวิชาวัฒนศัพท์และหัวลำโพงฤทธิ์ดิง รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ เพลง ถ้าเธอ ขับร้องโดยอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุขและวิโอเลต วอเทียจาก One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ รางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม ได้แก่ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยนฤเบศเปี่ยมใจและกันตนาซาวสตูดิโอ รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมได้แก่ เวลา Anatomy of Time โดยลีชาตะเมธีกุลและแคทเธอรีนา วาทีนา รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ Blue Again โดยถาปณีหลูสุวรรณ รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยมได้แก่ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยพาเกล้าจิระอังกูลกุล บุญยนุชไกรทอง ณัฐดนัยนาคสุวรรณ รางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้แก่ สกาล่าที่ระลึกรอบสุดท้าย โดยบันไดแดมสตูดิโอและโมบายแลบ รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ ญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน จากเร็วโหด เหมือนโกรธเธอ Fast and Feel Love รางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ ไอซ์ซึณัฐรัตน์นพรัตยาภรณ์ จาก One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลจากมายาพิศวง รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยเจ็ตโทนฟิล์มและเฮาทัน